FUT Follicular Unit Transplantation เป็นวิธีการปลูกผมแบบการผ่าตัดเล็ก ด้วยการย้ายเซลล์รากผมจากส่วนที่แข็งแรง เช่น ตรงบริเวณท้ายทอย หรือด้านข้างของศีรษะ มาปลูกบริเวณที่มีปัญหา โดยการผ่าตัดนั้นจะใช้ยาชาแทนยาสลบ ซึ่งการปลูกผมวิธีนี้จะเห็นผลที่ชัดเจน และมีความปลอดภัยสูง ภายใต้การรักษาของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง แพทย์ทำการวัดจำนวนรากผมหรือกราฟที่ต้องการปลูก สอง แพทย์ทำการกรีดลอกชั้นผิวหนังที่มีรากผมหนาแน่นออกมา และทำการเย็บปิดแผล สาม ทำการผ่าแยกเซลล์ผมที่แข็งแรง ผ่านกล้องจุลทรรศน์ สี่ นำเซลล์ผมเก็บรักษาในน้ำยารักษารากผม ห้า นำกอผมที่แข็งแรงมาปลูกตรงบริเวณที่ต้องการ หลังจากนั้นรอให้เส้นผมเติบโตตามปกติ โดยทำการบำรุงรักษาทำความสะอาดเส้นผม ด้วยผลิตภัณฑ์สูตรเฉพาะของการปลูกผม ซึ่งจะเห็นผลได้ในระยะเวลาต่อมา